คุณเคยสังเกตไหม บางคนที่ดูเข้มแข็งที่สุดในห้อง กลับเป็นคนที่มีแววตาเศร้าที่สุด คนที่ยิ้มตลอดเวลา อาจเป็นคนที่ร้องไห้ทุกคืนก่อนนอน พวกเขาไม่ได้เข้มแข็ง เพราะไม่เจ็บ แต่เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าตัวเองอ่อนแอ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า หน้ากากทางจิตวิทยา การแกล้งทำว่าเข้มแข็ง เพื่อปกป้องตัวเองจากความเปราะบางภายใน คำถามคือทำไมคนเราถึงต้องสวมหน้ากาก แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มที่ซ่อนน้ำตาไว้ข้างใน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการแกล้งทำว่าเข้มแข็ง แม้ในวันที่ใจเจ็บที่สุด บทที่ 1 หน้ากากของคนเข้มแข็ง คืออะไร หน้ากากที่เราพูดถึงนี้ไม่ใช่หน้ากากแฟนซีหรือหน้ากากอนามัย แต่มันคือพฤติกรรมทางจิตวิทยา ที่ใช้ปิดบังความรู้สึกจริงภายในใจ ตัวอย่างหน้ากากที่พบบ่อย คนที่ยิ้มเสมอเพื่อกลบความเครียด คนที่ชอบช่วยเหลือทุกคน แต่ไม่เคยขอความช่วยเหลือกลับ คนที่พูดว่าไม่เป็นไร ทั้งที่กำลังร้องไห้ในใจ หน้ากากเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องโกหก แต่คือกลไกเอาตัวรอดทางใจ เพราะบางครั้ง ความเข้มแข็งที่เราแสดงออกมา มันไม่ได้มาจากความกล้า แต่มาจากความกลัวที่จะเจ็บมากกว่าเดิม บทที่ 2 เพราะสังคมสอนว่า อ่อนแอคือแพ้ ตั้งแต่เด็กเราอาจถูกปลูกฝังว่า ผู้ชายต้องไม่ร้องไห้ ผู้หญิงต้องใจแข็ง การแสดงความรู้สึกคือความอ่อนแอ ใครที่บ่น ใครที่เศร้า แปลว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ความคิดแบบนี้สร้างสังคมที่ไม่ยอมให้คนเจ็บ จนทำให้หลายคนเริ่มฝึกที่จะกลืนความรู้สึก และสวมหน้ากากแห่งความเข้มแข็ง แม้ในวันที่อยากจะล้มลงกับผืน บทที่ 3 กลไกการปกป้องตนเอง หรือ defense mechanism ในทางจิตวิทยา การแกล้งทำว่าเข้มแข็งเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า กลไกป้องกันตนเอง หนึ่งในกลไกที่พบได้คือ reaction formation คือการแสดงพฤติกรรมตรงข้ามกับสิ่งที่รู้สึกจริง เช่น เจ็บแต่ทำเป็นเฉย เสียใจแต่ทำเป็นร่าเริง suppression คือการกดความรู้สึกไว้ชั่วคราว เพื่อทำหน้าที่หรือดำเนินชีวิตต่อไปได้ denial คือการปฏิเสธความรู้สึกหรือความจริง เพื่อไม่ให้มันทำร้ายเรา ทั้งหมดนี้คือการปกป้องหัวใจ เพราะเรายังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง หรืออาจกลัวว่าถ้าแสดงออกมาทั้งหมดแล้ว จะไม่มีใครเข้าใจ บทที่ 4 คนที่ยิ่งเจ็บยิ่งเงียบ ยิ่งแสดงว่าต้องการใครสักคน ความเงียบไม่ใช่สัญญาณของการผ่านพ้นเสมอไป บางทีมันคือเสียงตะโกนเงียบๆว่า ฉันกำลังพัง ขอใครสักคนช่วยดูหน่อยได้ไหม แต่เพราะคนเหล่านี้มักรับบทเป็นคนที่แข็งแกร่งของทุกคน จึงไม่กล้าพูดว่าตัวเองอ่อนแอ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า role play trap หรือกับดักของบทบาท เมื่อเรารับบทบาทหนึ่งนานเกินไป เราจะเริ่มเชื่อว่าตัวตนจริงของเราต้องเป็นแบบนั้นเสมอ แม้ในวันที่ไม่ไหวก็ยังต้องแกล้งว่ายังโอเค บทที่ 5 ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การซ่อนความเจ็บ หลายคนเข้าใจผิดว่า การไม่ร้องไห้คือคนเข้มแข็ง แต่ความจริงคือ คนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองเจ็บได้อย่างเปิดเผยต่างหาก คือคนที่แข็งแกร่งจริง การยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคือการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา บทที่ 6 จะช่วยคนที่ใส่หน้ากากยังไงดี อย่าบังคับให้เขาพูด แต่ให้เขารู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้ บางครั้งแค่การรับฟังก็มีค่ามากกว่าการให้คำแนะนำ อย่าใช้คำว่า เข้มแข็งหน่อยสิ เพราะนั่นจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าต้องแสดงเก่งขึ้น ทั้งที่ไม่ไหวแล้ว เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เขาเป็นตัวเอง พูดว่า ถ้าวันไหนไม่โอเคก็บอกได้นะ เราไม่ตัดสิน แค่นี้บางทีเขาก็อาจจะยอมถอดหน้ากากลง บทที่ 7 ถอดหน้ากากไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลา และไม่มีใครอ่อนแอ เพียงเพราะร้องไห้ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่สวมหน้ากาก ขอให้รู้ว่า การยอมรับว่าเราไม่โอเค ไม่ได้ทำให้คุณแย่ลงเลยนะ แต่มันแสดงว่าคุณยังรู้สึกและยังมีหัวใจ เพราะคนที่เจ็บแล้วยังกล้ารู้สึก ยังกล้าใช้ชีวิตต่อ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว แค่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว บทที่ 8 หน้ากากจากบาดแผลในอดีต เบื้องหลังรอยยิ้มจอมปลอมของหลายคน อาจเป็นบาดแผลในวัยเด็กที่ไม่เคยถูกเยียวยา บางคนเคยร้องไห้แล้วไม่มีใครสนใจ บางคนเคยแสดงความรู้สึกแล้วโดนตำหนิ บางคนเคยเปิดใจแล้วโดนหักหลัง เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดซ้ำๆ สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่า ถ้าไม่อยากจะโดนทำร้าย ต้องไม่แสดงความรู้สึกออกไป คนเหล่านี้จึงสร้างหน้ากากขึ้นมาเป็นเกราะกำบัง ไม่ใช่เพราะอยากโกหกโลก แต่เพราะโลกเคยใจร้ายกับเขามาก่อน บทที่ 9 การเปรียบเทียบคือเชื้อเพลิงของหน้ากาก ในยุคที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความสำเร็จ รูปคู่ที่ดูสมบูรณ์แบบ ชีวิตที่ดูดี งานที่มั่นคง รอยยิ้มที่ไม่มีรอยแตก มันทำให้หลายคนรู้สึกว่า เราต้องไม่แพ้ใคร เราต้องดูดีเหมือนคนอื่น แม้ในวันที่ชีวิตกำลังพัง ก็ต้องพยายามสร้างภาพว่าโอเค หน้ากากคนความสมบูรณ์แบบจึงเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบ แต่ลึกๆแล้ว คนเราทุกคนต่างก็แหลกสลายกันคนละแบบ ไม่มีใครสมบูรณ์จริง ๆ และนั่นไม่ใช่เรื่องผิด บทที่ 10 หน้ากากที่ทำให้ลืมว่า เรารู้สึกอะไรจริง ๆ เมื่อเราสวมหน้ากากนานเกินไป เราจะเริ่มสับสนระหว่างตัวตนจริงกับบทบาทที่เล่นอยู่ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ตอบว่าไม่รู้ เมื่อถูกถามว่า ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่จริงๆ นั่นไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความรู้สึก แต่เพราะเขาฝึกกลบมันโดยตลอด และเมื่อเราลืมที่จะรู้สึก เราก็ลืมที่จะเข้าใจตัวเอง บทที่ 11 หน้ากากที่สร้างความโดดเดี่ยวโดยไม่รู้ตัว คนที่แกล้งเข้มแข็งมักจะได้ยินคำชมว่าเก่งจังเลย แต่เบื้องหลังคำชมนั้น กลับไม่มีใครถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม มีอะไรอยากระบายหรือเปล่า ยิ่งแสดงออกว่าเข้มแข็ง ยิ่งทำให้คนรอบตัวเข้าใจผิดว่าเรารับมือได้เสมอ สุดท้าย คนเหล่านี้จึงกลายเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่รู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด หน้ากากไม่ได้แค่ปกป้องเราจากคนอื่น แต่มันยังปิดประตูไม่ให้ใครเข้ามารู้จักตัวตนเราจริง ๆ ด้วย บทที่ 12 ถ้าอยากถอดหน้ากาก ต้องเริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อน การเยียวยาไม่ได้เริ่มจากการให้คนอื่นเข้าใจเรา แต่มันเริ่มจากการที่เราเข้าใจตัวเองก่อน ถามใจตัวเองตรงๆว่า ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่จริง ๆ เราใส่หน้ากากเพราะอะไร เราเคยเจ็บจากการเปิดใจในอดีตไหม เรากลัวอะไรอยู่ เมื่อเรากล้ายอมรับว่า ใช่ เราเจ็บ ใช่ เราเหนื่อย ใช่ เรากำลังฝืนอยู่ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการถอดหน้ากาก และเป็นก้าวแรกของการมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องแสดงอีกต่อไป บทที่ 13 การอยู่กับคนที่กล้าถอดหน้ากาก คือความสัมพันธ์ที่แท้จริง ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรักหรือเพื่อน สิ่งที่เชื่อมโยงเราเข้าหากันได้จริง ไม่ใช่ความสมบูรณ์ แต่คือความเปราะบางที่กล้าพูดออกมา เมื่อเรากล้าบอกว่าเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน มันจะเปิดโอกาสให้คนอื่นกล้าบอกว่าเราเองก็เช่นกัน และนั่นแหละ คือจุดเริ่มของความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครต้องใส่หน้ากาก เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ต่างคนต่างเข้าใจว่า เราทุกคนต่างมีวันที่เปราะบางได้ โดยไม่ต้องอาย ชีวิตไม่จำเป็นต้องแกล้งเก่งตลอดเวลา คุณไม่ต้องเป็นฮีโร่ในสายตาใคร บางครั้งการยอมล้มลง แล้วบอกว่าวันนี้ไม่ไหว ก็เป็นการแสดงความเข้มแข็งในแบบที่แท้จริงที่สุดแล้ว ถ้าคุณเจ็บ ไม่เป็นไรที่จะบอกใครสักคนว่าเจ็บ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเดินผ่านทุกเรื่องลำพัง ขอบคุณที่ฟังมาจนจบครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยคุณได้ ฝากกดติดตามและแชร์ให้กับใครสักคนที่คุณรัก และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้คุณรักตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวัน